สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องข่าวบ่าวป้อมไลฟ์อีสานเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดังวิเคราะห์เลขเด็ดเร็วดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าว เปิดเรียนวันแรกป่วนแม่สอดติดเชื้อต้องปิด สิบห้า แห่ง มหาชัยไม่หยุดป่วยมาอีก แปดร้อยสิบสี่ ข่าววันนี้นะครับวันที่สองนะครับ อ่าท่านใดยังไม่ทันอ่านข่าวนะครับ มาดูบ่าวป้อมนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อม เอาข่าวมาให้ฟังนะครับ ยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังไม่ลด หลังตรวจเชิงรุกเพิ่ม ล่าสุดโผล่มาอีก แปดร้อยสามสิบหก คน ส่วนใหญ่เป็นคนต่างด้าว ในสมุทรสาครมากถึง แปดร้อยสิบสี่ คน กทมพบติดเชื้ออีก สิบ คนครับพี่น้อง หลังตรวจเชิงรุกแล้ว หก เขต ขณะที่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคามมาอีกหนึ่งคน รอผลตรวจ อีกกว่า สองพัน คน ส่วนการเปิดเรียนวันแรกทั่วประเทศ ส่วนใหญ่เรียบร้อยดียกเว้นเทศบาลแม่สอด เจอคำสั่งปิดโรงเรียนกระทันหัน สิบห้า แห่ง หลังพบลูกหลานผู้ป่วยเดิม ติดเชื้ออีก ห้า คน ขณะที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั่วโลกก็ยังพุ่ง ยอดเสียชีวิตกว่า สองจุดสอง ล้านศพ แม้จะมีวัคซีนแล้วในหลายประเทศ ทางด้านบริษัท แอสตรา เซเนกา เร่งกำลังผลิตวัคซีน จัดส่งให้ลูกค้าฟากยุโรปอีก เก้า ล้านโดส ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ากว่าหนึ่งปีที่ประเทศไทยต้องเผชิญการระบาดของโควิด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ สองพันสิบเก้า ที่มีผู้ติดเชื้อมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนธันวาคม หกสาม จนถึงปัจจุบัน พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นเลขสามหลักกว่า แปดร้อย คนแทบทุกวัน ไทยติดเชื้อเพิ่ม แปดร้อย สามสิบหก คน ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แพทย์หญิง อภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโครัส ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แถลงว่า ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทย แปดร้อยสามสิบหก คน เป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ สามสิบเก้า คน สมุทรสาคร สามสิบสอง คน กทม ห้า คน และราชบุรี สอง คน จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน สมุทรสาคร เจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน มหาสารคาม หก คน และกทม ห้า คน และผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ อยู่ในสถานกักกันที่รัฐกำหนด สี่ คน มาจากสหรัฐอเมริกา เบลเยียม มาเลเซีย และสหราชอาณาจักร ประเทศละ หนึ่ง คน รวมผู้ป่วยสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด คน ผู้ป่วยที่หายนะครับ คนหายจากโรคโควิดนะครับ ทั้งหมดนะครับ สะสม หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยสิบสี่ คน เสียชีวิตคงที่ เจ็ดสิบเจ็ด คน กทมตรวจเชิงรุก หก เขต ส่วนการตรวจตรวจเชิงรุกในกทม หก เขตได้แก่ภาษีเจริญตรวจ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง คน พบติดเชื้อ ยี่สิบห้า คน บางบอนตรวจ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน พบติดเชื้อ เจ็ด คน บางขุนเทียนตรวจ สามพันสองร้อยสิบเอ็ด คน พบติดเชื้อ สิบเอ็ด คน บางแคตรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ คน พบติดเชื้อ สอง คน จอมทองตรวจ เก้าสิบ คน และหนองแขมตรวจ เจ็ดร้อยยี่สิบ คน ไม่พบผู้ติดเชื้อเลย รวมผลตรวจนะครับ หนึ่งหมื่นยี่สิบสาม คน จาก ห้าสิบเก้า โรงงานพบติดเชื้อ สี่สิบห้า คน เป็นต่างด้าว สามสิบแปด คนไทย เจ็ด หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ลุ้นไทยขึ้นทะเบียนชิโนแวคก่อนจีน จากนั้นที่กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โสภณ เมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวง สาธารณสุขในขณะในฐานะประธาน คณะกรรมการคณะอนุกรรมการการบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แถลงความคืบหน้าว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทแอสตราเซเนกา เข้าประเทศไทยล็อตแรก ห้าหมื่น โดส ว่าขณะนี้ทางสาธารณสุขเตรียมแผนให้บริการวัคซีนแล้วจนกว่าจะแล้วเสร็จกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากวัคซีนเข้าไทยไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทใดก็ตาม จะสามารถจัดสรรวัคซีนได้ทันที ส่วน ของวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า ของบริษัทแอสตราเซเนกา เดิมมีกำหนดว่าจะถึงไทยช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่เนื่องจาก สหภาพยุโรป จำกัดการส่งออกวัคซีนของแอสตราเซเนกานอกสหภาพจึงทำให้มีการขยายเวลาออกไป แต่หากมาเมื่อไหร่ก็พร้อมดำเนินการทันทีขณะเดียวกันกับสถาบันวัคซีนแห่งชาติ มีการติดตามข้อมูลวัคซีนของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ฉีดเพียงเข็มเดียวว่ามีประสิทธิภาพอย่างไรส่วนวัคซีนของบริษัทชิโนแวคประเทศจีนขณะนี้ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่จีน เรื่องนี้คณะอนุกรรมการกำลังพิจารณาอยู่ว่าไทยจะนำเข้าหรือไม่ ขึ้นกับพิจารณาของอย.ไทยด้วยว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร ใช้ในการฉุกเฉินก่อนได้หรือไม่ จอห์นสันขอด้วยอีกรายด้านนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่าวัคซีนชิโนแวคนั้นยังยื่นเอกสารให้อย.ไม่ครบอย่างไรก็ตามแม้วัคซีนนี้จะยังไม่รับขึ้นทะเบียนในประเทศจีนแต่หากผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยพิจารณาว่ามีความปลอดภัยและประสิทธิภาพคุณภาพ สามารถอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยก่อนได้ นอกจากนี้ยังมีผู้แทนจากจอห์นสันแอนด์จอห์นสันประเทศไทยได้ยื่นเอกสารเพื่อขอขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่เอกสารยังไม่ครบ ระหว่างนี้ผู้เชี่ยวชาญจะมีการอ่านเอกสารที่ยื่นมาแล้ว แต่จะพิจารณาต่อเมื่อมีการยื่นเอกสารครบตามที่กำหนดภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่มีการยื่นเอกสารครบส่วนบริษัทอื่นๆยังไม่มีการยื่นขอขึ้นทะเบียน กลุ่มคราฟต์เบียร์ ร้องปลดล็อก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากนั้นนาย อาชีรวัฒน์ วันศรีสวัสดิ์ นายกสมาคมคราฟต์เบียร์และสมาชิกผู้ประกอบการ ห้าสิบ คน ได้ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการสคบเรื่องขอความกรุณาผ่อนผันให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ ซึ่งนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับหนังสือร้องเรียนซึ่งทั้งนี้ นายอาชิรวัฒน์กล่าวว่า มาเรียกร้องต่อสคบให้ผ่อนผันให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารและขอให้นั่งดื่มในร้านได้เนื่องจากสินค้าของเรา คือเบียร์สดที่นำเข้าจากต่างประเทศมีระยะเวลาหากขายไม่ออกจะบูดเสียเหมือนกับนมพาสเจอไรซ์ซึ่งมีอายุการเก็บรักษา ทั้งที่เสียภาษีนำเข้าไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้สมาคมจะยื่นต่อกรมสรรพสามิตเพื่อขอคืนภาษีที่จ่ายให้รัฐไปจากนั้นผู้แทนสมาคมได้เทเบียร์สดสิบถังใส่ท่อระบายน้ำเพื่อประท้วงรัฐบาลด้วยนหนึ่งแจงคดีดีเจมะตูม ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีสองกลุ่มจัดปาร์ตี้ในกทมจนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผบชนกล่าวว่า ว่าพลตำรวจตรีโสพลสารพันผผู้กำกับการนห้าสั่งแล้ว เรื่องดังกล่าวมีพื้นที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวเนื่องสองโรงพักคือสน.ทุ่งมหาเมฆและสน.ลุมพินีเบื้องต้นสอบสวนพยานหลักฐานในส่วนของดีเจมะตูมและเชิญ เจ้าพนักงานสำนักงานอนามัยของกรุงเทพมาให้ปากคำ จากการสอบสวนพบว่ามีการจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่ห้องอาหารเวอร์ติโกโรงแรมบันยันทรี กรุงเทพขณะเกิดเหตุห้องอาหารเปิดให้บริการปกติ นอกจากคณะของดีเจมะตูมยังมีบุคคลอื่นมาใช้บริการด้วย หกสิบห้า คนส่วนของดีเจมะตูมมาใช้บริการ สิบสี่ คนเบื้องต้นพบว่าโรงแรมมีมาตรการตรวจวัดไข้ มีแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง เปิดสามห้องพัก หลังงานเลี้ยง พลตำรวจโทภัคพงศ์กล่าวว่าหลังจากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นเวลาปิดทำการของห้องพักตามปกติคณะของดีเจมะตูมมาต่อในห้องพักที่มีการเช่าห้องสูตรสามห้อง ในห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องใหญ่สุด จากการตรวจสอบใช้คีย์การ์ดเข้าออกจำนวน ยี่สิบหก ครั้ง พบว่าการเข้าออกทั้งหมดเป็นจำนวนกี่คนพนักงานสอบสวนคงต้องสอบถาม ความเห็นของเจ้าพนักงาน สำนักอนามัยว่ากทมว่าพฤติกรรมลักษณะนี้เข้าข่ายกระทำผิดหรือไม่มีการพิจารณาอยู่สองกรณีคือ หนึ่ง พรบโรคติดต่อ สอง พรกฉุกเฉินทั้งนี้ยืนยันต้องเรียกดีเจมะตูมมาให้การจากการตรวจสอบห้องอาหารดังกล่าวไม่พบว่ามีการจำหน่ายสุรา ส่วนในห้องพักพบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่มที่มีอยู่แล้ว ตามไม่ได้ ของห้อง มีหลักฐานเป็นใบเสร็จจ่ายค่าชำระแอลกอฮอล์ที่อยู่ในห้อง รับไทม์ไลน์พลาดกรณีร้านดัง วันเดียวกันวันเดียวกันนางป่าฤดี มโนมัยพิบูลผอ.สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ชี้แจงขั้นตอนการจัดทำไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคจะใช้ข้อมูลจากสถานพยาบาลประกอบกับการสัมภาษณ์ผู้ติดเชื้อ และจากข้อมูลการสอบสวนโรคและจัดทำเป็นชุดข้อมูลเพื่อนำเสนอคณะกรรมการพิจารณาแล้วจัดทำเป็นไทม์ไลน์เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณะอย่างไรก็ตามเนื่องจากการจัดไทม์ไลน์จำเป็นต้องทำด้วยความรวดเร็ว ทีมผู้สอบถามอาจไม่มีความชำนาญในพื้นที่ ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของการรายงานสถานการณ์เช่นกรณีระบุไทม์ไลน์ถึงร้านไอศครีม ไอเบอรี่ผิดสาขาจากข้อมูลที่ผู้ป่วยทั้งสองรายแจ้งว่าไปร้านโรงสีโภชนาเขตสาทรรายงานเป็นร้านโรงสีโภชนาแขวงลุมพินี เขตปทุมวันในครั้งที่หนึ่ง และร้านโรงสีโภชนาเขตปทุมวันในครั้งที่สองขอรับข้อแนะนำเพื่อทบทวนกระบวนการจัดไทม์ไลน์ โดยจะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและสถานที่จากผู้ป่วยและพื้นที่ก่อนเผยแพร่ต่อสาธารณะเพื่อให้ไม่ให้เกิดการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนในครั้งต่อไป ทั้งนี้กทมได้เข้าตรวจร้านอาหารโรงสีโภชนาทุกสาขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ว่ามีความปลอดภัยไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อ ปอดผู้ว่าสมุทรสาครอาการดีมากขึ้น อ่ะสำหรับความคืบหน้านะครับของอาการป่วยนายวีรศักดิ์ วีจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยถึง อาการนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม ได้ย้ายผู้ว่าออกจากห้องแยกโรคความดันลบมาพักห้องรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู โรคระบบทางเดินหายใจแล้วหลังจากที่ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า อาการโดยรวมดีขึ้นไม่มีไข้การติดเชื้อต่างๆหลังที่ให้ยาลดการอักเสบควบคุมได้ดีการทำงานของปอดดีขึ้นดูจากการเอ็กซเรย์ปอดมีการเปลี่ยนแปลงดีมากขึ้นแสดงว่า เนื้อปอดที่ถูกทำลาย น่าจะเริ่มฟื้นตัวแต่จะฟื้นได้ในลักษณะ แค่ไหนต้องดูลักษณะต้องดูสักระยะแก๊สต่างๆในกระแสเลือดอยู่ในระดับดีกว่าเดิมมาก ตอนนี้มีการลดระดับการให้ออกซิเจนลงพบว่าระดับออกซิเจนในกระแสเลือดยังอยู่ในเกณฑ์ดีแสดงว่าปอดมีการทำงานได้ดี ส่วนการทำงานของระบบทางเดินอาหารสามารถรับสารอาหารได้เต็มที่ได้ปรับ มาให้ทางสายยางผ่านลำไส้เพื่อเป็นการกระตุ้นการทำงานของลำไส้ไปในตัว แม้สารอาหารบางอย่าง ยังให้ทางเส้นเลือด แต่ระบบต่างๆยังทำงานได้ดี ผล รวมถึงผลเลือดต่างๆอยู่ในระดับใกล้เคียงปกติทุกตัว ถือว่าช่วงสองวันที่ผ่านมามีความก้าวหน้าในทางที่ดี จากนี้จะค่อยๆถอยเครื่องช่วยหายใจเพื่อให้ปอด ค่อยๆปรับให้หายใจได้เองพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่เร่งรีบ ส่งยิ้มครั้งแรกให้กับภรรยา วันนี้ได้ให้ภรรยาผู้ว่าเข้าเยี่ยมหลังจากที่ย้ายมาห้อง ไอ ซี ยู และเป็นช่วงที่เริ่มถอยยานอนหลับทำให้ผู้ว่ารู้สึกตัวมากขึ้น เมื่อภรรยาเรียกท่านก็ลืมตาตอนที่เห็นภรรยาครั้งแรกได้เห็นรอยยิ้มจากผู้ว่า ครั้งแรกสังเกตได้ดีว่ามีการหายใจเร็วขึ้น คาดว่าท่านคงดีใจตื่นเต้น ดีใจจนภรรยาได้บอกว่าค่อยๆหายใจช้าๆ ท่านก็ทำตาม แสดงว่าสื่อสารได้ดี หวังทั้งหมดจะดีขึ้นเรื่อยๆ วัตถุประสงค์ของการให้ภรรยาได้เข้าเยี่ยมเพื่อประเมินการทำงานของสมองในตัว เนื่องจากอยู่โรงพยาบาลมานาน แสดงว่าสมองยังทำงานได้ดีและเป็นการให้กำลังใจกัน อย่างไรก็ตามการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู ยังคงงดเยี่ยมโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวพร้อมระบุว่า พอเห็นอาการท่านผมก็เบาใจไปเยอะนะครับท่านว่าอย่างนี้นะครับ อ่ะต่อนะครับ มหาชัยพบติดเชื้อ แปดร้อยสิบสี่ คน ส่วนสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่สมุทรสาคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร มีผู้ป่วยรายใหม่อีก แปดร้อยสิบสี่ คน จำแนกเป็นการค้นหาเชิงรุก เจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน แบ่งเป็นไทย แปดสิบเก้า คน แรงงานต่างด้าว หกร้อยเก้าสิบสาม คน ที่เหลือเป็นผู้ป่วยจากการตรวจในโรงพยาบาล สามสิบสอง คน แบ่งเป็นคนไทย สิบหก คน แรงงานต่างด้าว สิบหก คน ผู้ป่วยสะสม ทั้งหมดนะครับที่ยืนยัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม คน ผู้เสียชีวิตยังคงเดิม สี่ คน ต่อมาในช่วงเช้าที่ตลาดรถไฟมหาชัย อำเภอเมืองปิดตลาดวันแรก ปิดนะครับ ปิด ปิดตลาดวันแรก ทำให้คนที่หันไปจับจ่ายตลาดมหาชัย คล้ายนิวิตวัดใหม่และตลาดยายพ่วงที่มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของปกติ ไม่คึกคักเท่าที่ควร จากการสอบถามแม่ค้าขายพวงมาลัย บริเวณตลาดระบุว่าสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เงียบมาก และถ้ามีการตรวจเชิงรุกแบบนี้ ตรวจจังหวัดไหนก็เจอ เมื่อไหร่เศรษฐกิจฟื้นจะมีผลกระทบไปหมดอย่างไรก็ตาม สำนักงานป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองก็ยังคงนำรถตรวจชีวอนามัยพระราชทานสามคัน พร้อมด้วยบุคลากรเข้าตรวจเชิงรุก ด้วยการเก็บสารคัดหลั่งในโพรงจมูก ให้ประชาชนที่ชุมชนบัวศรี ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน มีคนไทยและแรงงานข้ามชาติเข้ารับการตรวจจำนวนมาก และจุดนี้เจ้าหน้าที่มีแผนให้บริการตรวจ สี่ร้อย คน แล้วก็มีคำสั่งนะครับสั่งปิดตลาดกุ้งถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ขณะที่ตลาดกลางสมุทรสาครพบว่าแรงงานข้ามชาติยังคงใช้ชีวิตอยู่ตามปกติไม่มีการออกมาเคลื่อนย้ายสิ่งของแต่อย่างใดต่อมานายธีรพัฒน์ คัดมาศรองผู้ว่า จังหวัดสมุทรสาครมีคำสั่งหนังสือจังหวัดสมุทรสาครที่ สามศูนย์หกทับสองห้าหกสี่ เรื่อง มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า บริเวณตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครฉบับ วงเล็บ สี่สิบสาม ลงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา หกสี่ สาระสำคัญสรุปได้ว่าห้ามเปิดดำเนินกิจการใดๆหยุดการซื้อการขายการค้าการกระทำใดๆที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปกุ้งและสัตว์น้ำประเภทอื่นในพื้นที่ตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเป็นการชั่วคราว จนกว่าจะมีการแก้ไขปรับปรุงสุขาภิบาลให้ถูกสุขลักษณะให้ปรับปรุงอาคารหรืออาคารที่พักอาศัยในตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครให้มีความมั่นคงแข็งแรงและ กำหนดจำนวนผู้พักอาศัยให้สอดคล้องกับขนาดพื้นที่และจำนวนห้องพักเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซ้ำอีกหากฝ่าฝืนมีโทษตามพรบโรคติดต่อพศสองห้าห้าแปดและมาตราสิบแปดแห่งพรกฉุกเฉินมีผลตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า นี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับรวมข่าว รวมข่าวนะครับของโควิดนะครับวันนี้จากสถานสถานที่นะครับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องนะครับท่านใดนะครับชอบลักษณะสไตล์การอ่านข่าวแบบบ่าวป้อมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจบ่าวป้อมเพื่อจะได้มีกำลังใจมีแรงใจในการนำข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวนะครับจากไทยรัฐและทีมงานสาธารณสุขนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ